เขียนหรือว่าอาร์เตอร์
ไอ้พวกพี่ใส่ชุดกันยังไงอะ
นายก
ไอ้พวกพี่ใส่ชุดใส่ใส่ช็อปไงอะ
กดบัตรชั้นปีกดบัตรชั้นปี
ไอ้พวกพี่ใส่ช็อปกันไงอะ
บัตรชั้นปีอะคนใช้
อ๋อ ได้แล้วพี่ชายโห แม่งคนมีสง่าราศีเลย
โอ้ยโอ้ยโดนเปิดกูโดนเปิด
พี่ผมโดนเปิดเฮ้ย แม่งเปิดก่อนได้ปูดละ
เอ็งก็เบาเอ็งก็เบานะ
ฮัลโหลครับเปิดผิดครับ
โอเคครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษครับ
แม่งมีรถบัสด้วยวะพี่ เนี่ยรับน้อง สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชาย
สามร้อยนะยกสามร้อยนะยกสามร้อยนะ
สวัสดีครับรุ่นพี่ทุกคนผมเพิ่งเข้ามา
สวัสดีครับเตรียมเตรียมเตรียมเราไปตีกัน
ครับพี่ชาย
ยี่สิบสามแมต
มีใครไปเมืองไหมครับ
วันแรกก็แม่งก็
ยี่สิบสามใช่ใช่ใช่
ครับมาวันแรกมันก็เอาเอาเนื้อเนียเนี่ยปลาเล้งไงวะ จับยังไงไม้กวาดนี่ถือด้วยมือเลยไม้กวาด โต๊ะที่ไหนโต๊ะโต๊ะ โต๊ะอยู่ขวา ดูโต๊ะครับมัน ปสปสอุ้ย แรงปวสปวสปีสามแม่งครับอาเชเต้ไปหนึ่งได้ขวาน
อ่าสุดหล่อครับไปตีป่ะครับ
ไปครับพี่ชาย
ไปไปขึ้นรถเมล์ข้างนอกเลยครับ ข้างนอกเลยข้างนอกเลย
ได้ครับพี่ชาย มันสุดหล่อด้วย สุดหล่อ สุดหล่อท่อดัง พระหนุ่มรูปงามในนามเพชรช่าง รถเมล์วะ พี่ชายผมไปด้วยครับ เฮ้ยใครพูดได้ยินหรือเปล่าวะ
มาหน่อยพี่
เนี่ยร้านต้อง
ต้นโมต้นโมเออ โห
เอาเลยเอาเลย
เอาดิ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 
เอาเลยปะ
เลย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 
ลงดิลงดิลงดิ
เปิดก่อนได้ปูด จุกหลบเปิดก่อนได้ปูด โอ้ย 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 อ่ะอ่ะเปิดก่อนได้ปูดเน้นสุดไม่เน้นทรงเน้นสุดไม่เน้นทรง เปิดก่อนได้ปูดเซเมาหมัด อ่ะหลบได้งง เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดเซเมาหมัดซุนซุน ซุนซุนอ่ะสวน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 โอ้ซุน กิ้งกิ้งกิ้งไหวพี่ชายไหวไหว ผมไหวชิวผมชิวผมชิวล่วง ไม่ได้สวนอ่ะไอหัวฟ้าเอามาที่สวนสวน โอ้ยพี่ใจเย็น เฮ้ยเก่งเก่งมาเข้ามารับหมัดเซซุน ซุนซุนซุนไปดิโอ้รวนไปหนึ่งโทษพี่ชาย
เฮ้ยโทษที ตัดให้หน่อย
อ่าเน้นโทษพี่ชาย เน้นสุดไปเน้นทรงเอาแม่หมด ชายไหวเปล่า เอาเลยพี่ชายเอาสวยพอพี่พอพอพอผมเซฟหมดละ สวยสวยอุ้ยอุ้ยไม้หนึ่งโอ้ไม่ได้สวนสวนเป้งเข้าหน้าฟันกามโยก
ทีละคนทีละคน
พี่ใจเย็น
กระจอก ถ้าจับอยากเสียเราให้ได้
อยากเสียใช่ไหม
บ้านมีองค์เหรอเห็นทรงเยอะจัง บ้านมีองค์เหรอเห็นทรงเยอะจัง
มึงสงสัยให้มึงถามกูดูพูดกันตรง